พ่อแม่ผมอยู่อาศัยที่บ้านพักราชการในศูนย์ดูแลคนชราแห่งหนึ่ง ตัวผมทำงานไกลเลยไปเช่าหอที่อยู่ใกล้ๆที่ทำงาน จะกลับมาบ้านพ่อแม่บางครั้งบางคราว ที่บ้านจะมีไก่ชนที่ผมรักมากๆ ฝากให้พ่อผมไปช่วยดูแล มันมีอยู่คืนนึงพ่อโทรมาหาผมบอกว่าไก่ชนตายไปตัวหนึ่งนะ พอรุ่งเช้าผมรีบกลับไปที่บ้านเพื่อไปดูไก่ชนตัวที่เหลือ เนื่องจากกลัวว่าจะเป็นโรคติดต่อ แต่สุดท้ายมันก็ไม่ใช่ครับ ผมจึงไปทำงานและกลับที่พักตามปกติ พอตกกลางคืนพ่อผมก็โทรมาอีกได้ยินเสียงไก่ร้องแปลกๆเหมือนกับตัวที่ตายเมื่อวาน ผมเลยรีบบึ่งมาดูแลไก่ ลักษณะที่เลี้ยงไก่จะเป็นสุ่ม มีผ้าคลุมไว้เพื่อให้ไก่ได้หลับนอนตอนกลางคืน ขณะที่ผมเฝ้าอยู่นั้นเอง สายตาผมก็เหลือบไปเห็นแมวสีดำตัวหนึ่ง ซึ่งผมไม่เคยเห็นแมวตัวนี้มาก่อน มันพยายามเดินไปเดินมาห่างๆจากสุ่มแล้วอยู่ๆมันก็หายไป โดยที่ผมไม่ทันสังเกต ทันใดนั้นไก่ชนผมก็ดิ้นๆและร้องเสียงดัง เพียงไม่กี่อึดใจก็เงียบไป ผมรีบเปิดผ้าคลุมออก ปรากฏว่าไก่ชนผมนั้นตายไปแล้ว โดยลักษณะคอหักและน้ำหนักตัวซูบเบาลงเฉยๆ ผมจึงรีบไปบอกพ่อ พ่อผมเงียบไปสักพักหนึ่ง ก่อนจะพูดขึ้นมาเบาๆว่า เฮ้ย มันต้องใช่แน่ๆ ผมก็ซักถามพ่อได้ความว่า เมื่อไม่นานมานี้ มียายคนหนึ่งเพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ในศูนย์พักคนชรากำนัน และผู้ใหญ่บ้านเขาเอามาฝากไว้ ชาวบ้านแถวนั้นไม่ยอมให้ยายคนนี้อยู่ในหมู่บ้าน เพราะเขาเชื่อกันว่ายายแกเป็นปอบ พอย้ายมาอยู่ที่นี่ มานอนร่วมกับคนอื่นได้ไม่นาน คนที่นอนข้างๆยายแกก็จะตายโดยไม่ทราบสาเหตุ เลยต้องแยกยายคนนั้นให้นอนอยู่ในห้อง ผมได้ฟังแล้วก็รู้สึกอึ้งเหมือนกันครับ เพราะนึกว่าเรื่องแบบนี้จะมีแค่ในละคร วันต่อมาพ่อก็มาบอกผมว่ายายคนนั้นเดินปลอเลย จากที่ร่างกายไม่ค่อยมีเรี่ยวมีแรง นั่นยิ่งทำให้เพิ่มความมั่นใจว่ายายแกเป็นปอบจริงๆ หลังจากนั้นไม่นานแม่ของผมก็ป่วยครับ ก็พักอยู่ที่บ้าน พอตกเย็นก็มักจะเห็นยายคนนี้แกมาเดินวนเวียนอยู่หน้าบ้าน เป็นแบบนี้แทบเป็นประจำ บางวันก็มีซื้อขนมมาฝากด้วย พยายามจะยัดเยียดให้แม่ผมกินอยู่นี่แหละ แต่ผมก็พยายามเอาไปทิ้งอยู่ตลอด หลายวันผ่านไปอาการของแม่ผมไม่มีท่าทีว่าจะสู้ดีขึ้นเลย พ่อบอกให้ไล่ยายคนนี้ไปซะ และห้ามกินของที่แกเอามาให้เป็นอันขาด เย็นวันนั้นผมเห็นยายแกมาตะล่อมตะล่อมที่หน้าบ้านอีก คราวนี้ผมทนไม่ไหวแล้ว เลยตัดสินใจเดินออกไปพูดอย่างระเบิดอารมณ์ว่า เฮ้ย บ้านนี้ไม่มีใครต้อนรับยาย กลับไปเถอะ จากที่ยายแกพูดดีมาตลอด แกเปลี่ยนสีหน้าทันทีเหมือนไม่ใช่คนปกติเลยครับ ตานี่สีดำสนิทน่ากลัวมากๆ และยายก็ตะโกนว่า เอ้ย พูดอย่างนี้แรงไปนะ อย่าให้ถึงทีกูบ้างก็แล้วกัน แล้วก็เดินจากไป และใช่ว่ายายแกจะเลิกความพยายาม ไอ้ทุกๆเย็นแกก็ยังเดินตะล่อมตะล่อมแถวหน้าบ้านผมอยู่นั่นแหละ แต่พักหลังดูยายแกโทรมๆเหมือนจะผีเลย ผมปิดประตูบ้านและพยายามไม่ออกไปให้ได้ ช่วงนั้นผมต้องคอยเฝ้าแม่ทุกวันเลยครับ หลังจากนั้นไม่นาน อาการของแม่ก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆตามลำดับ จะมีวันหนึ่งพ่อกลับมาบอกว่า ยายแกเสียแล้วล่ะ สภาพศพของยายนั้น เหมือนคนที่ตายมานานแล้ว ทั้งที่เพิ่งตายจากคนร่างท้วมเหลือเพียงหนังหุ้มกระดูก ตอนนั้นผมไม่รู้ว่าจะดีใจหรือเสียใจดีล่ะ พอพ่อผมบอกอีกว่า เอ้ย ปอบจะตายก็ต่อเมื่อได้ทายาทแล้วอ่ะ แต่พ่อผมสันนิษฐานอีกว่า ทายาทปอบก็คือหนึ่งในหญิงชราที่เนี่ยแหละ ก็เลยจะทำการแยกคนที่น่าสงสัยไปนอนห้องคนเดียว ไม่กล้าจะให้นอนรวมเพราะกลัวว่าคนข้างๆจะตายโดยไม่ทราบสาเหตุอีก แต่หลังจากนั้นมา ไก่ชนผมก็ไม่ตายอีกเลย เพราะผมทำห้องให้อยู่ และมีพระตั้งอยู่หน้าห้องอีกด้วยครับผม ก็จบไปแล้ว